สวัสดีครับผมนายพีเค 9PK Channel ผมวันนี้จะคุยกับเรื่องบุคลากรในงานแต่งการ ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณนะฮะติดตามรับชมคลิปแรกคลิปปัจจุบันฮะ อัดไปแล้วรอบหนึ่ง <laughs> เอาอีกแล้วลืมเปิดไมค์อะโอ้อะไรวะในชีวิตวันนี้ขอทำเป็นคลิปเฉพาะกิจก่อนนะฮะเกี่ยวกับเรื่องของบุคลากรในงานแต่งเนาะว่ามีใครบ้างนะก็ยังเหลือคลิปอีก2คลิปที่ยังไม่ได้ตัดก็คือ EOS R แล้วก็ 50 F2 TT Artisan ที่ยังไม่ได้ตัดนะฮะแล้วก็เดี๋ยวทำให้แน่นอนก็คือ 35 1.4 Sigma สำหรับบุคคลที่ใช้งานจริงอันนี้เดี๋ยวทำให้แน่นอนนะแต่วันนี้ขอเอาเรื่องนี้ก่อนมาคุยกัน โอเคเหตุผลที่ผมมาคุยเรื่องนี้ในวันนี้เพราะว่า เราเห็น ในโซเชียลเนาะพูดถึงกันค่อนข้างจะเป็นวงกว้างเกี่ยวกับ การนำผู้หลักผู้ใหญ่มาเป็นคนทำพิธีกับนายพิธีอะไรแบบนี้ก็แบบอยากให้นายพิธีมาทำพ่อแม่ก็จะเอาคนนี้มาทำซึ่งในส่วนนี้ในมุมมองช่างภาพอย่างผมคิดเห็นอย่างไรบ้างดังนั้นวันนี้ก็จะมาคุยกันแน่นอนคลิปนี้นะครับเป็นทัศนคติส่วนตัวของผมมุมมองผสมกับประสบการณ์ของผม ถ้าผิดถูกยังไงต้องขออภัยนะไม่ได้มีเจตนาที่จะไปลบหลู่ต่อว่าตำหนิหรือพูดไม่ดีเกี่ยวกับอาชีพใครถ้ารู้สึกไม่ดีก็ต้องขอโทษด้วยแต่ว่าทั้งหมดทั้งมวลที่คุยในคลิปนี้มาจากสิ่งที่ผมเจอจริงๆประสบการณ์ส่วนตัวของผมจริงๆที่นำมาเล่าสู่กันฟังโอเค สำหรับผมแล้วนะครับผมขอจำแนกบุคลากรงานแต่งเนาะเอาไว้ทั้งหมด6ตำแหน่ง 1. มัคนายก 2. ออกาไนซ์ 3. นายพิธี 4. รันคิว 5. พิธีกรและ 6. ผู้หลักผู้ใหญ่จริงๆใน6ตำแหน่งนี้นะครับก็จะมีหน้าที่เฉพาะเจาะจงในแบบของตัวเองเนาะเพียงแต่ว่าบางครั้งเราก็อาจจะเห็นคนในกลุ่ม6คนเนี้ยสามารถทำงานของอีกกลุ่มหนึ่งได้อย่างผมเป็นช่างภาพอย่างเงี้ยบางครั้งผมก็เป็นนายพิธีได้บางทีผมก็รันคิวได้บางทีผมก็ นำสวดบ้าง <laughs> มันก็มีหลายตำแหน่งที่ผมทำบางทีก็แบบจอยไมค์พิธีกรเชิญแขกมาถ่ายรูปก็มีในทุกตำแหน่งที่พูดถึงเนี่ยสามารถทำงานด้วยกันได้นะฮะทำงานร่วมกันได้แล้วก็บางตำแหน่งก็คือควบตำแหน่งไปเลยเนาะ อย่างนายพิธีควบมัคนายกหรือ นายพิธีควบรันคิวอะไรแบบนี้มันก็มีแต่ในแต่ละตำแหน่งเนี่ยทำหน้าที่อะไรบ้างอันนี้เดี๋ยวมาเล่าสู่กันฟังแล้วกันโอเคตำแหน่งที่1ครับมัคนายกแน่นอนฮะทำเกี่ยวกับพิธีสงฆ์จะคอยดูแลเกี่ยวกับพิธีสงฆ์เนาะบางครั้ง นายพิธีเองก็สามารถเป็นมัคนายกได้นำสวดได้ บางครั้ง หลวงพ่อมีกิจนิมนต์ หลายหลายงาน จำนวนของพระอาจจะวัดนี้ไม่พอเอาของอีกวัดหนึ่งมาช่วยมาเติมจนครบ9แต่ว่าไม่มีใครนำสวดก็อาจจะเป็น บุคคลในบ้านก็ได้บางทีเป็นคุณพ่อคุณแม่ฝั่งเจ้าสาวหรือเป็นคุณน้าคุณอาเป็น ทิศที่เคยบวชมาแล้ว หาไม่ได้จริงๆบางทีหลวงพ่อท่านก็นำเองให้ก็เคยมีเหมือนกันที่ผมก็ไปช่วย ทำในส่วนนี้แต่ช่วงหลังก็คือถ้าไม่มีใครก็ให้หลวงพ่อรันให้ หรือเป็นใครก็ได้ครับเดี๋ยวหลวงพ่อท่านก็จะช่วยเหลือเองในส่วนของพิธีสงฆ์เนาะ อันนี้ก็จะเป็นมัคนายกตำแหน่งที่2 ออกาไนซ์ ออกาไนซ์จริงๆเนี่ยในความเข้าใจของผมจากคำศัพท์ของมันที่ผมเข้าใจก็คือเป็นบุคคลที่คอยดูแลงานทั้งหมดเนาะดูงานคอยจัดสถานที่คอยอะไรพวกนี้นั่นคือ ออกาไนซ์ ในความคิดเห็นผม แต่ว่าคำว่า ออกาไนซ์ หมายถึง บุคคลที่จัดสถานที่ ทำ backdrop ทำฉากอะไรพวกนี้แล้วก็จัดสถานวางอาสนะเรียงอาสนะจัดโต๊ะหมู่บูชาแล้วก็ทิ้งพวกอุปกรณ์ต่างๆเอาไว้พวกหมอนรับไหว้ต่างหลังน้ำก็จะทิ้งเอาไว้บางเจ้าทิ้งไว้แล้วก็ไปเลย บางเจ้าก็มีคนคอยดูแล take care ในส่วนเนี้ย แต่ว่าถามว่าเจอเยอะไหมที่แบบว่า ดูแล take care ก็ 70-30 แล้วกัน อยู่ดูแลสัก30บาง ที่เหลือก็คือทิ้งไว้แล้วไปเลย ก็ขอปล่อยหน้าที่ให้กับญาติญาติจัดแจงกันเองแล้วกันฉันก็มีอุปกรณ์มาให้เช่าประมาณนี้พวกต่างน้ำสังหอยสังแล้วก็ว่ากันไปพานเพลินนะฮะนั่นก็คือในส่วนของ ออแกไนซ์ที่เราเห็นกันบ่อยๆซึ่งบางงานผมเองที่เป็นช่างภาพผมก็วิ่ง วิ่งจัดเองก็มีนะบางที ออแกไนซ์เขาจัดไว้มุมเนี้ยเรารู้สึกว่ามันไม่สวยครับพี่ผมว่าตรงนู้นสวยกว่าได้ก็ยกไปเองดิ ได้ครับยกเองได้ครับผมไม่มายเลยนะ เพื่อภาพที่สวย ผมทำได้หมด ผมก็วางกล้องเสร็จเฮ้ยอาร์ตมาเฮ้ยยกกันด้วยมาวางตรงนู้นตรงนี้มีทำบ่อยสำหรับผมว่าตรงนั้นมันสวยกว่าตรงนี้มันสวยกว่าให้ยกก็ยกเองได้ไม่ใช่ปัญหาเราก็ทำของเราอยู่แล้วอันนั้นก็คือในส่วนของ ออแกไนซ์ นะฮะก็คือคนที่คอยดูแลเรื่องของสถานที่อันดับที่3นายพิธี นายพิธีคือคนที่คอยดูแลพิธีกรรมพิธีการทั้งหมดในงานให้มันเป็นลำดับพิธีการที่มันถูกต้องตามไทยกลางสากลหรือตามรูปแบบที่นายพิธีท่านนั้นเคยเรียนมานายพิธีแต่ละคนก็มีลำดับพิธีการที่ไม่เหมือนกันนะฮะก็แล้วแต่ว่าเขาเรียนมาจากไหนหรือเป็นครูพักลักจำหรืออะไรยังไงก็แล้วแต่นายพิธีคนนั้นๆซึ่งก็จะมีลำดับพิธีการที่แตกต่างกันในส่วนนี้บางทีบางบ้านก็ให้ผู้หลักผู้ใหญ่อย่างที่บอกเป็นคุณลุงคุณป้ามาทำให้อะไรประมาณนี้ซึ่งแน่นอนบางครั้งอาจจะต้องตั้งคำถามหนึ่งคำถามนะครับว่า บุคลากรลุงป้า1ปีนั้นน่ะท่านทำมากี่คู่ ท่านมีความแม่นยำมากน้อยแค่ไหนถ้าสมมติอ๋อท่านออกงานเป็นประจำปีนึงโอ้เป็นร้อยคู่อันนี้ก็เข้าใจก็คือโอเคแกรู้ของแกและ step แกมีอะไรบ้างแต่ถ้าเกิดอ๋อนานๆแกทำทีเอ้ยแกเคยทำแกพอจะรู้แกพอมีข้อมูลอันเนี้ย ผมว่า มันจะมีปัญหา ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการถ่ายภาพหรือการลำดับพิธีการความวุ่นวายในงานมันจะมีเยอะเพราะว่า จะมาด้นกันหน้างานเลยบางทีมันเละนะฮะอะไรประมาณนั้นเราตั้งคำถามดูก่อนสำหรับคนที่จะเอา คุณลุงคุณน้าคุณอาคุณป้า ผู้หลักผู้ใหญ่ทั้งหลายแหล่มาดูแลในส่วนนี้ทีนี้ในส่วนนี้จริงๆสามารถทำงานร่วมกับนายพิธีได้เดี๋ยวผมจะไปอธิบายอีกทีนึงในส่วนของ การร่วมงานกันระหว่างนายพิธีกับเฒ่าแก่กับผู้หลักผู้ใหญ่เนาะตอนที่พูดถึงเรื่องของผู้หลักผู้ใหญ่เรื่องของรันคิว รันคิวส่วนใหญ่ก็จะมาพร้อมกับนายพิธีนายพิธีเองก็เป็นรันคิวบางทีนะบางทีนายพิธีเองก็เป็นรันคิวเหมือนกัน วิ่งหน้าวิ่งหลังคอยดูแลคอยจัดแจงคอยบล็อกอะไรก็แล้วแต่บางทีนายพิธีคนเดียวก็ทำหมดทุกตำแหน่งเหมือนกันบางทีก็มาจัดเตรียมโถตักบาตรจัดเตรียมของรับไหว้อะไรเนี้ย บางทีนายพิธีคนเดียวก็ทำหมดทุกอย่างเหมือนกันเป็นรันคิวพร้อมเนาะทีนี้พอมาถึงรันคิว ลำดับที่4ก็คือรันคิวรันคิวก็จะมีหน้าที่คอยดูแลความเป็นระเบียบเรียบร้อยของงาน คอยดูเจ้าบ่าวเจ้าสาวพวงมาลัยตรงไหมสบายสวยหรือเปล่าคอยให้คิวสัญญาณว่าโอเคอย่างสมมติช่วงขันหมากนะฮะ อ่ะตอนนี้หน้าขันหมากพร้อมแล้วนะทางประตูเงินประตูทองพร้อมหรือยังถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวท่านนี้จะโหนะหรือตอนเปิดตัวรันคิวก็จะมาคอยบล็อกว่าเดี๋ยวเพื่อนเจ้าสาวอย่างนี้นะคะวิธีโปรยแบบนี้นะรันคิวก็จะมาบล็อกไว้ให้นั่นคือคอยดูแลเรื่องลำดับขั้นตอนพิธีการแล้วก็ความเรียบร้อยของงานนั่นคือรันคิวจริงๆรันคิวในความเข้าใจของผมมันคือ organize นะ organize กับรันคิวเนี่ยควรจะอยู่ด้วยกันคือเป็นคนที่คอยดูแลภาพรวมของงานทั้งหมดนายพิธีคือคนที่คอยดูเรื่องพิธีกรรมรันคิวคือแขนขาของนายพิธีคือคนที่คอยวิ่งคอยดูแลความเรียบร้อยของงานทั้งหมดคือโดยปกติอะสำหรับงานที่จัดตามสถานที่จัดงานนะครับอย่างเรือนไทยนพเก้าที่ผมไปถ่ายบ่อยๆอย่างเงี้ย Love Story เพชรเกษม81ที่ผมไปบ่อยๆอย่างเงี้ยเราก็จะเห็นว่าทีมงานรันคิว organize นายพิธีก็จะเป็นทีมงานชุดเดียวกันก็ทำงานควบคู่กันมีวอคอยสื่อสารซึ่งกันและกันอะไรแบบเนี้ยนั่นคือจริงๆอ่ะสามส่วนเนี้ยควรจะต้องอยู่ ในงานเดียวกัน organize นายพิธีรันคิวเนี่ยสามคนเนี้ยจะคอยดูแลทำให้งานเรียบร้อยต่อมาพิธีกรก็คือบุคคลที่คอย อ่านรายชื่อคอยอธิบายในงานว่าเกิดอะไรขึ้นอย่างเช่นนายพิธีกำลังปูเรียงสินสอดพิธีกรก็จะบอกขณะนี้นะครับนายพิธีของเรากำลังปูเรียงสินสอดด้วยความสวยงามโอ้มีเงินมากองมีทองมาเกยเต็มไปหมดเลยอะไรก็ว่าไปคุณก็อธิบายไปหลักๆพิธีกรเนี่ยจะอยู่ในช่วงของงานเย็น ก็คือขึ้นเวทีเนาะเปิดตัวบ่าวสาวสัมภาษณ์บ่าวสาวอันนี้พิธีกรเป็นหน้าที่ของพิธีกรเลยบางครั้งนายพิธีเองก็เป็นพิธีกรด้วย <laughs> อย่างช่วงรับไหว้อย่างเงี้ยฮะบางทีนายพิธีก็ต้องอ่านรายชื่อเนาะเชิญแขกเข้ามาแล้วก็ต้องมา คอยอธิบายพิธีการว่าเดี๋ยวพอถึงมาก็ต้องยกมือไหว้จับพานอวยพร แล้วก็หลังจากนั้นวางเอาของชำร่วยมาหยิบของไว้วางบนตักแล้วเอาซองวางในพานแล้วก็ลงแล้วก็จะรันแล้วแต่หรือบางทียกธูปเทียนแพเสร็จเงินเสียบปุ๊บแล้ววางแล้วแต่ว่าจะสะดวกแบบไหน นายพิธีก็จะต้องคอยเรียกชื่อบางทีอ่ะคนนี้ไม่มาคนนี้ไม่มาแก้ออกเอาคนนี้มาใส่แทนอะไรอ๋อแล้วครับต่อไปลำดับต่อไปเป็นอันนี้มาแล้วไปแล้วนู่นเข้าไปนู่นแล้วอ๋อขอโทษครับอันนี้ไม่มาไม่มาอันนี้คนใหม่อย่างเงี้ยอ๋อ กลายเป็นว่า ตรงรับไหว้กับขลุกขลัก ตรงรายชื่อก็ขลุกขลักดังนั้นในส่วนนี้ปกติผมอ่ะจะเข้ามาคอยช่วยเหลือก็คือผมจะบอกเลยว่าเดี๋ยวพี่ไปคอยดูแลเรื่องรายชื่อเลยนะเดี๋ยวผมจะมารันตอนรับไหว้เองมันไม่ยากหรอกโอ้ยกมือไหว้หนึ่งครั้งจับพานอวยพรเสร็จวางพระวางของเสร็จรับของชำร่วยวางเงินทุกอย่างจบมันระบบมันอยู่แค่นี้มันไม่ยาก แต่พี่อ่ะถ้าพี่ต้องมาพะวงมาคอยตรงนี้เดี๋ยวตรงนั้นเดี๋ยวชื่อมันจะมั่วก็คือให้เตรียมไว้แล้วกันเพื่อความไวเพราะว่ารับไหว้บ่าวสาวเมื่อยมาก มันก็คือส่วนหนึ่งที่บางทีนายพิธีเองก็ไปเป็นที่พิธีกรเหมือนกันแล้วก็บ่อยๆครั้งอ่ะอย่างที่เรือนนพเก้าอย่างเงี้ยครับคนที่เป็นนายพิธีตอนบ่ายเขาก็ไปเป็นพิธีกรบนเวทีอะไรแบบเนี้ยซึ่งมันสามารถทำงานควบคู่กันได้เนาะสำหรับนายพิธีกับพิธีกรเพียงแต่ว่านายพิธีคือคนที่คอยดูแลเรื่องพิธีกรรมพิธีการพิธีกรคือคนที่คอยเล่าเรื่องราวเหตุการณ์หรือมีหน้าที่ คอยดูแลบนเวทีคอยรันคิวบนเวทีคอยสัมภาษณ์บ่าวสาวอะไรประมาณนั้นนั่นคือหน้าที่ของพิธีกรนะฮะ เคยมีอยู่งานหนึ่งไปถ่ายงาน เขาบอกบ่าวสาวว่าเขามีนายพิธีไว้ให้แต่จริงๆคือพิธีกร พิธีกรไม่สามารถ อธิบายได้เลยไม่สามารถรันบนเวทีอะไรได้เลยคือแบงค์เลยวันนั้นผมไปอ่ะ กลายเป็นว่าผมถ่ายภาพไปด้วยต้องเป็นนายพิธีไปด้วย เขาก็มีหน้าที่คอยอธิบายว่าต่อไปนะครับตอนนี้ เหตุการณ์บนเวทีเกิดอะไรขึ้นบ้างให้แขกล่างๆได้รับฟัง ประมาณนั้นนั่นคือ ความเข้าใจคลาดเคลื่อนระหว่างพิธีกรกับนายพิธีมันก็มีนะสุดท้ายอย่างที่6ผู้หลักผู้ใหญ่คนเฒ่าคนแก่ ลุงป้าน้าอา เฒ่าแก่ คู่มงคลคู่ตัวอย่างอะไรก็แล้วแต่ที่เป็นญาติผู้ใหญ่ที่จะมาอยู่ในพิธีกรรมพิธีการตรงส่วนนี้ ผมบอกงี้แล้วกันครับสำหรับ ทุกท่านที่กำลังจะแต่งงานนะเฒ่าแก่เอ่ยคู่มงคลหรือลุงป้าน้าอาอะไรก็แล้วแต่ ทั้งหมดทั้งมวลนี้เป็นบุคลากรที่อยู่ในงานแต่ง เช่นเดียวกับพ่อแม่เจ้าบ่าวพ่อแม่เจ้าสาวเจ้าบ่าวเจ้าสาวเพื่อนเจ้าบ่าวเพื่อนเจ้าสาวเฒ่าแก่เองคู่มงคลเองเปรียบเสมือนบุคลากรบุคคลในงานเช่นกันไม่ใช่ว่าเป็นนายพิธีนะบางครั้งผมถามว่าวันนี้ใครเป็นนายพิธีครับอ๋อเดี๋ยวคุณป้าคนนั้นคนนั้น จริงๆท่านไม่ได้เป็นนายพิธีท่านเป็นเพียงเฒ่าแก่ ท่านเป็นเพียงแค่คู่มงคลบางงานอย่างเงี้ยครับอย่างชลบุรีอ่ะมีเฒ่าแก่คู่นึงที่เป็นฝั่งเจ้าสาวที่จะคอยดูแลจัดแจงเรื่องสินสอดดูแลเรื่องของงานแต่งของขันหมากเงี้ยก็จะมีการแบ่งขันมงขันหมากพรมน้ำมนต์อันนั้นไม่ใช่นายพิธีนะครับ คือบุคลากร ที่มีหน้าที่ดูแลเรื่องของการไหว้ผีการแจงสินสอดการแบ่งขันหมากอะไรก็แล้วแต่นั่นคือลุงป้าที่เป็นคู่มงคลที่มีหน้าที่พิธีกรรมตรงนั้นไม่ใช่นายพิธีนะ นายพิธีคือคนที่จะคอยดูแลภาพรวมทั้งหมด ลุงกับป้าก็คือบุคคลสำคัญที่มาอยู่ในงานไม่ใช่คนรันงานโอเคไหมปูเรียงคุณอยากจะให้ ลุงป้าคู่นี้ปูเรียงได้เดี๋ยวนายพิธีเดี๋ยวรันคิวเขาจัดพานสวยๆให้แล้วนำไปวางแล้วลุงกับป้าก็ทำการปูเรียง แล้วก็อาจจะขอความร่วมมือเดี๋ยวหันหน้าทางนี้ได้ไหมครับอย่างนี้ได้ไหมครับเพื่อจะได้ปูเรียงให้สวยงามถ้าไม่ได้ทำงาน เป็นอาชีพนะฮะ นานๆทำทีอ่ะบางทีมันลืม ผมเองเนี่ยบางที ยังลืมเลย ถ่ายอยู่ทุกถ่ายเป็นประจำเนี่ยบางทีก็ลืมลืมไม่ดีเว้ยลืมถ่ายอย่างนั้นเว้ยอะไรก็มีแต่เราสามารถเราชั่วโมงบินเราสูงไงเราสามารถย้อนกลับมาได้บางทีลุงกับป้าก็ไม่ได้ถนัดขนาดนั้นก็คือนานๆรับทีก็มีอาจจะมีลืมกันบ้างเงี้ยฮะบางที ไปเอาเจ้าสาวมานั่งตรงนี้ก่อนมาเจ้าสาวนั่งเดี๋ยวสวมแหวนเลยสวมเอ้ยไม่ใช่ดิเดี๋ยวปูเลี้ยงอันนี้ปูอันนี้ก่อนโปรยถั่วโปรยงาก่อนนะเดี๋ยวโปรยยกขึ้นมาเนี่ยไปเก็บห้องก่อนมาสวมแหวนคือบางงานนะฮะ ก็จะแบบว่าให้รับตัวเจ้าสาวเลย บางงานก็คือมาแจงสินสอดเลยอย่างไทยกลางสากลเนี่ยก็คือมาทำการแจงสินสอดก่อนเพื่อที่จะให้คุณแม่เจ้าสาวพาเจ้าบ่าวไปรับตัวเจ้าสาวโบราณว่าไว้ว่าให้คุณแม่ไปพาเพราะเดี๋ยวเกิดผิดตัวผิดฝาอะไรก็ว่ากันไปนั่นก็เรื่องของโบราณเนาะเขาว่ามาแต่บางทีถ้าเป็น คนแก่คนเฒ่าที่ทำพิธีอยู่ก็ นั่งถึงก็นั่งขัดสมาธิปุ๊บแล้วก็ ปุ๊บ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 แบงแบงแบงมาเจ้าสาวมาเจ้าสาวมามามานั่งมานั่งมานั่ง สวมแหวนเลยสวมแหวนเลยแล้วก็นั่งกันกลมเกาะกันอยู่เป็นกลุ่มอะไรแบบเนี้ยหันหน้าหากันเห็นตะก้นเห็นตะตูดเจ้าบ่าวเจ้าสาวอะไรมาเนี้ยนั่นคือคนที่เขาไม่รู้ ไม่รู้ว่าจะต้องหันหน้าทางไหนคือแกไม่ได้อยู่ในสายงานนี้เนาะว่าจะต้องแบบถ่ายรูปอะไรมาเนี้ยอาจจะแบบมาตรงนี้ก่อนมานั่งตรงนี้ก่อนเดี๋ยวโป๊ยถุงเดี๋ยวเพิ่งสวมเพิ่งสวมมาตัวโปรยเงินไปงานก่อน อะไรก็ว่าไปดังนั้นนายพิธี จะต้องเป็นคนที่คอย control อย่างน้อยที่สุดคือประสานงานกับคุณป้าว่าเดี๋ยวต่อไปคุณป้าจะให้ทำอะไรนะฮะคุณป้าอยากได้แบบนี้นะได้เดี๋ยวผมจัดการให้คุณป้านั่งแบบนี้ได้ไหมอย่างเงี้ยเดี๋ยวช่างภาพจะได้ถ่ายรูปได้อะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวต่อไปลำดับพิธีต่อไปนะครับคุณป้าจะทำการปูเรียงนายพิธีก็รู้อยู่แล้วนี่ขั้นตอนเป็นยังไงเบนตัวเองเป็นพิธีกรและให้คุณป้าทำการปูเรียงเดี๋ยวต่อไปจะเป็นการสวมแหวนนะครับเดี๋ยวคุณป้าให้สวมแหวนใช่ไหม สวมแหวนเสร็จเจ้าบ่าวเจ้าสาวพร้อมนะคุณป้าจะให้เขากราบตอนไหนดี เขาต้องกราบไหมคุณป้าเอากราบเอากราบได้นะคือนายพิธีรู้อยู่แล้วว่าลำดับต่อไปมันคืออะไร ก็แค่พูดสะกิดให้คุณป้าเขาถามคุณป้าเขาเดี๋ยวเขาก็จะงี้งี้งี้เงี้ยเขานึกออกขึ้นมาพอดีเงี้ยก็ไปสะกิดให้เขานึกออกมันก็ได้ไอ้เคสแบบเนี้ยผมเจอบ่อยแล้วบางทีไม่มีนายพิธี มีอยู่เคสหนึ่งมีนายพิธีแล้วทะเลาะกับลุงกับป้ามาเหมือนกันแบบนี้แหละ ผมเป็นคนกลาง ผมก็แค่หันไปถามว่าคุณลุงคุณป้าครับ ไม่ทราบว่าต้องหันทางด้านนี้ไหมต้องหันหน้าไปทางที่ไหนหรือเปล่าคุณลุงคุณป้าสามารถเอามาวางตรงนี้แล้วหันหน้ามาร่วมกันได้ไหมครับอะไรเงี้ยเราก็ถามถ้าได้ก็โอเคครับงั้นขออนุญาตนะครับคุณลุงคุณป้าเดี๋ยวขออนุญาตคุณลุงคุณป้านั่งตรงนี้นะเดี๋ยวผมช่วยโอเคเดี๋ยวขอโทษนะครับช่วยจับคุณลุงคุณป้าหน่อยช่วยหน่อยนะก็พานมาวางตรงนี้คุณลุงคุณป้านั่งหันหน้าไปตรงนี้นะครับเดี๋ยวผมขอถ่ายรูปหนึ่งครั้งนะ1 2 3 mini heart หน่อยครับ present ตัวพานสินสอดหน่อยอะไรแบบเนี้ยเราก็เล่นกับเขา เดี๋ยวเขาก็ให้ความร่วมมือ เดี๋ยวตอนสวมแหวนคุณลุงคุณป้าครับอาจจะต้องสวมแหวนก่อนไหมหรือยังไงก่อนคุณลุงคุณป้าแบบไหนบอกมาอ๋อแบบนี้นะโอเคได้ครับงั้นถ้าเกิดผมขออย่างนี้ก่อนได้ไหมเดี๋ยวผมขอให้เอาแหวนออกมาก่อนเนาะแล้วเดี๋ยวพอห่อเสร็จขึ้นบ่าเสร็จแล้วเดี๋ยวมานั่งสวมแหวนก็สวยๆเดี๋ยวคุณลุงคุณป้าก็หันหน้าทางนี้ให้ผมด้วยได้ไหมอย่างเงี้ยได้ได้ทำเลยครับโอเคเดี๋ยวขออนุญาตนะครับอย่างนี้อ๋อไม่ได้ไม่เป็นไรครับงั้นคุณลุงคุณป้าขยับให้ผมนิดนึงนะเดี๋ยวจะได้แบบมุมภาพสวยๆนิดนึงนะคุณลุงป้าจะได้อยู่ในภาพด้วยอะไรแบบนี้ เราก็อธิบายแบบนี้คือผมใช้สโลแกนต่อต้านไม่ได้ก็เข้าร่วมถ้าเอาแกออกไม่ได้ก็ให้แกเข้าไปร่วมนั่งดีๆภาพจะได้สวยๆแค่นั้นเองเนี่ยเราเป็นช่างภาพเราก็ยังเรารู้พิธีการเรารู้พิธีกรรมเรารู้ขั้นตอนเพียงแต่ว่าเราเอาความชัวร์ก่อนว่าต่อจากนี้ไปลุงกับป้าจะทำยังไง กับพิธีกรรมตรงนี้ดังนั้นนายพิธีเองอ่ะก็คือคนที่คอยดูภาพรวมลุงกับป้าเป็นเสมือนบุคลากรในงานดังนั้นถ้าคุณจะต้องไปคุยกับคุณพ่อคุณแม่เลยคุยกับ ใครก็ตามที่คุณจะต้องคุยด้วยนะลองไปบอกเขาว่าอ๋อนายพิธีเขาจะมาคอยดูลำดับพิธีการให้ ว่า1 2 3 4จะเป็นยังไงส่วนคนที่จะทำพิธีกรรมพิธีการเนี่ยก็ให้ลุงกับป้าแกทำไป ในส่วนไหนที่บางทีแกลืมแกขาดแกบกพร่องเดี๋ยวนายพิธีเขาก็จะช่วยตรงนั้นเองไม่ต้องอื่นไกลครับแค่เริ่มต้นอ่ะพานพุทธคุณที่จะต้องเอาไปทำพิธีอ่ะ ที่ต้องมีพวงมาลัยมีมงคลแฝดมีตลับแป้งเจิมบางบ้านผูกข้อมือก็ต้องมีฝ้ายสายสิญจน์ที่จะเป็นพานชุดแรกที่จะไปวางที่ พิธีสงฆ์ให้พระท่านสวดเพื่อมีพุทธคุณมาใช้ในพิธีกรรมต่อๆไปอ่ะบางทีพานเนี้ยก็ไม่มีใครเตรียมผมมาเตรียมให้เขาบ่อยมาก หลายๆงานผมมาช่วยเตรียมให้ก็มีวิ่งหากันไม่มีพานออกกันได้เอาพานใส่กล่องไม่เอาออกมาเลยยังไม่มีใครแกะกล่องของไอ้นู่นไอ้นี่ไอ้นั่นบางทีเช้าๆก็วิ่งวุ่นอย่างเงี้ยแต่ถ้ามีนายพิธีมาเขาก็จัดการให้ลุงกับป้าก็หยิบเอาไปใช้ได้เลย นึกออกไหมฮะดังนั้น สำหรับคนที่มีปัญหาว่า พ่อแม่ผู้ใหญ่ที่บ้านต้องการให้เอาท่านนี้มาทำพิธีกรรม ไม่ได้หมายความว่าไม่จำเป็นต้องมีนายพิธี มีนายพิธีไว้นายพิธีต้องเก่งเลยนะชั่วโมงบินค่อนข้างสูงนะแนะนำว่าอันนี้อย่าหาว่าอย่างนั้นอย่างนี้เลย ให้มีอายุนิดนึงเพื่อที่เขาจะได้มีวัยวุฒิมาต่อกรกับทางคุณลุงคุณป้าคุณน้าคุณอา มีความน่าเชื่อถือถ้าเด็กเกินไปบางทีเอาไม่อยู่เนาะอันนี้ไม่ได้ว่านั่นนะแต่ว่าความเห็นผมเห็นแบบนี้ดังนั้นแต่สำหรับใครที่ อยากจะแบบให้มันจบๆไปเลย ไม่ต้องมานั่งอันนี้ไม่ต้องมาวุ่นวายเกี่ยวกับพิธีกรรมพิธีการคือจ่ายเงินแล้วจบสบายใจได้ภาพสวยได้สถานที่สวยแนะนำเลยครับเรือนไทยนพเก้าพระราม 5นะฮะหรือ Love Story เพชรเกษม 81 นะอันนี้โฆษณาให้พร้อมนะ ไปใช้บริการที่นั่นดีกว่าจ่ายเงินอย่างเดียวที่เหลือทุกอย่างพวกเราจัดการให้ครบวงจรนะฮะสำหรับคนที่ต้องการจัดงานแต่งแล้วก็ไม่ต้องการความวุ่นวายเนาะไม่ต้องมีปัญหาไม่ต้องเถียงอะไรกับใครคือช่างภาพคนนี้สามารถช่วยเหลือได้หลายอย่างนะก็มีช่างภาพเอาไว้ในงานก็จะอุ่นใจนะโดยเฉพาะช่างภาพคนนี้นะทีมนี้นะจะคอยช่วยเหลือคุณได้อย่างตลอดนะครับเราทำได้ทั้งนายพิธีมัคนายกรันคิว แล้วก็แบกของทุกอย่างเราทำหมด ขึ้นเวทีจอยไมค์เราก็สามารถพูดได้นะฮะถ่ายรูปไปด้วยพิธีกรไปด้วยได้นะครับสำหรับทีมงาน 9PK <laughs> โอเคครับขอบคุณที่ติดตามรับชมคลิปนี้นะครับแล้วก็เดี๋ยวคลิปหน้าว่ากันเนาะบ๊ายบายไปแล้วปิ้ว
せーので追いかけっこゲームオーバーだこの世界を飛び込め海の色を変えろなくな私の夏空。